Atomic.
สวัสดีครับ พบกับนัท สิบเก้าศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้กระบะ สี่ ประตูยกสูงเกียร์ออโต้แต่ว่างบไม่เยอะกันบ้างดีกว่านะครับ วันนี้มาจากค่าย Ford นะฮะโอ้โหชื่อนี้นี่เด่นมากเรื่องพละกำลังเครื่องยนต์ที่แรงช่วงล่างแน่นนุ่มหนึบโครงสร้างแข็งแรงปลอดภัยขอต้อนรับทุกท่านพบกับ สองพันสิบสาม Ford Ranger Diesel สองจุดสอง Hi-Rider XLT เกียร์ออโต้ไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตร วันนี้ใครอยากได้กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์ออโต้นะฮะแล้วงบน้อยบอกเลยนะฮะคันนี้นี่พลาดไม่ได้นะฮะเพราะว่าถือว่าก็ถือว่าเป็นรถบ้านสายจอดอีกเช่นเคยนะฮะกับคันนี้เลยปี สองพันสิบสาม Ford Ranger สองจุดสอง XLT Hi-Rider สี่ประตูออโต้ใหม่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะอายุรถนี่ สิบสอง ปีแล้วนะแต่ไมล์นี่แค่แสนหนึ่งหมื่นโลฐานเฉลี่ยออกมาตกปีหนึ่งไม่ถึงหมื่นโลอันนี้ไมล์แท้แน่นอนเป็นรถบ้านสองมือนะฮะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาฮะแต่ก็ตามอายุนะฮะสิบสองปีเพราะฉะนั้นเรื่องของการเก็บสีมีแน่นอนต้องเคยผ่านการทำสีมาซึ่งตอนที่เข้ามาก็ต้องบอกว่ารอยเยอะนะครับรอยไม่ใหญ่แต่เยอะกระจัดกระจายเพราะว่าผิวเดิมของเขาเนี่ยเขาไม่ค่อยได้เก็บสีสักเท่าไหร่เพราะฉะนั้นตอนมานี่โอ้ยรอยไม่รู้กระจัดกระจายก็เลยเก็บสีให้ท่านเลยรอบคันนะฮะยกเว้นหลังคาไม่ได้ยุ่งนะฮะหลังคาล้างน้ำอย่างเดียวกะแคลรี่บอยหลังคาไฟเบอร์ด้านหลังก็ไม่ได้ทำให้นะฮะอ่ะวันนี้เก็บงานเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าตัว XLT ก็จะเป็นแบบนี้โครเมียมสองชั้นด้านบนเป็นโครเมียมนะสลักอักษร Ranger เท่ๆเลยไฟหน้าเป็นโครม multi-reflector นะฮะ หมองเบาๆตามอายุก็ไม่แปะอันนี้ขัดแล้วนะฮะได้แค่นี้แหละสิบสองปีประมาณนี้มีไฟตัดหมอกให้ตามสเปคนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งก็ยังโอเคนะเหลืองๆหมองๆเบาๆขัดแล้วประมาณนี้แหละนะอ่าไฟตัดหมอกมีให้ท่านในตัวนะครับ สีสันมาด้วยสีเทาเมทัลลิกนะฮะวันนี้เก็บงานสีให้ท่านและเรียบร้อยสดใสสวยงามออกแดด เงางามระยิบระยับ เคาะไปก็ใช้ได้ยังบางกันชนก็เก็บนะฮะ อ่าสีสันเรียบร้อยนะฮะ อ่าบางจุดก็อาจจะไม่ได้เก็บนะฮะพวกงานพลาสตงพลาสติกอะไรพวกนี้ก็ปล่อยตามธรรมชาติตามอายุมันไปนะฮะอ้าวมุดกันหน่อย ช่วงล่างก็เดิมๆนะฮะกับรถ สิบสอง ปีก็ยังสวยใช้ได้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับแถบขวาก็เก็บอยู่แล้วเก็บรอบคันนะฮะยกเว้นหลังคากับไอตัวไฟเบอร์แคลรี่บอยไม่ได้เก็บนะฮะบันดงบันไดตามสเปคเลยรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้ นะฮะเป็นแบบนี้เลยนะก็ยังสวยดูดีนะฮะมือจับรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมนะครับ ไม่มี Smart Entry อะไรให้นะครับโอเคกระจกรุ่นนี้จะเป็นโครเมียมเช่นกันมาพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆนะฮะฟิล์มกันศาสตร์อะไรยังสวยดูดีอ่ะให้ดูผิวก่อนว่าอ่ะเก็บขึ้นมาแล้วนะ อ่าข้อดีของการเก็บรอบคันก็คือสีไม่เพี้ยนแน่นอนสวยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งแถบโอ้ยขอไปยังบางนะโอ้ยยังบางมากเลย หลังคาล้างน้ำอย่างเดียวหลังคาไม่ได้ยุ่งนะฮะปีนขึ้นมาก็ยังโอเคใช้ได้ขอไปจัดว่ายังบางนะอ่ะล้อกันต่อนะฮะก็เป็นดิสเบรกล้อหน้าอย่างเดียวแม็กเดิมนะฮะแม็กอลลอยสวยเลยสีเทาสมบูรณ์นะครับยางเจ้าของเดิมให้มาเป็นดันลอปรุ่น Grandtech เอ ที เอส เอ ที ไฟว์ เออขอโทษเบอร์ยาง เบอร์อยู่ไหนอ่ะ อ่าเอาอยู่นี่ สองหกห้าหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ปียาง ยังใหม่มากนะครับปียี่สิบสามนี่เองนะครับดอกยังสวยมากนะฮะดอกยังเต็มยังลึก ยังคมยังนิ่ม ผมว่าอีกสักสามปีก็ยังได้นะสบายๆดอกก็ยังสวยมากซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักน้ำท่วมพลิกคว่ำล้อหลังก็สวยจ้าไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรนะยางดันลอปนะฮะแกรนเทคปียี่สิบสามเหมือนกัน นะครับชุดนี้ถือว่ายังใหม่นะครับดอกยังลึกยังเต็มยังสวยใช้กันได้อีกยาวแชสซีซุ้มล้อแหนบเนิบอะไรสวยนะไม่มีสนงสนิมไม่มีน้ำท่วมไม่มีชนหนักประตูเปิดมาขวา แต้มสียังอยู่ดี เม็ดอาร์คยังอยู่ครบ ขอบยางดึงออกมาเหนียวมากเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่ครบซอกประตูด้านในสวยแห้งเดิมใส นะ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักอะไรทั้งนั้นเสากลางขวาขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบซอกประตูอักษรคมๆน็อตไม่ขยับ ตัวอักษรคมๆน็อตไม่ขยับสติกเกอร์แผ่นเพจเรียบเนียนสวยงามไม่มีงันแงะแกะเกาอะไรผลิตประเทศไทยเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ ดับเบิลยู สองสองหกสามศูนย์สอง เสาด้านหน้าขวาขอบยางเดียวมาเม็ดอาร์คสวยงามเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดเลยแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบนะแก้มขวากันน็อตเดิมนะไม่มีถอดอะไรอ่าด้านหลังคันนี้เจ้าของเดิมมีแถมหลังคาแครี่บอยมาให้นะอันนี้ของแถมนะย้ำอีกทีนะฮะเขาแถมมาผมก็แถมไปใครไม่เอาก็บอกจะถอดให้แต่ไม่มีส่วนลดอะไรทั้งนั้นมีแค่แถมกระทิ้งเลือกมาแต่ผมว่าคุ้มสำหรับใครที่แบบว่า เผื่อเอาไว้ท่องเที่ยวก็ได้เผื่อไว้ขนของที่ไม่อยากโดนแดดโดนฝนก็ได้นะฮะเพราะเขาติดมาเนี่ยก็น่าจะหลายหมื่นอยู่นะฮะแต่มีริ้วมีรอยอันนี้ตามสภาพเพราะของแถมไฟท้ายกันก่อนนะฮะไฟท้ายซ้ายสวยกันชนหลังเขาแถมมาให้เช่นกันก็โอเคใช้ได้ฝาท้ายสีสันเก็บให้แล้วนะฮะรุ่น XLT ไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสวยนะเอามุดก่อนดีกว่า มุดลงไปด้านล่างล้อไหลยังอยู่ดีเพลาล้อแหนบเนิบเชสซีสวยงามไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไร หลังคาแครี่บอยนะฮะติดตั้งให้เรียบร้อยอย่างดี ฝาท้ายกันก่อนเปิดมาแล้วด้านหลังเดิมหมดนะเม็ดอาร์คอยู่ครบทุกเม็ดแต้มสีหัวน็อตก็อยู่ครบเลยนะฮะซ้ายขวาเหมือนกันไปฮะเดิมโรงงานหมดพื้นปูกระบะก็ใช้ได้นะฮะยังสวยดูดีดูแล้วก็น่าจะขนของกันบ้างเบาๆสายรถทำมาหากินด้านในมีไฟแถมให้ดวงหนึ่งเดี๋ยวดูก่อนใช้ได้ปะ เปิดตรงไหนอะ ตึ๊บตึ๊บ อ่ะสวิตช์โอเคใช้ได้นะฮะโอเคภายในก็ยังดูดีนะฮะ เอาไว้ขนของได้นะมีประโยชน์นะกันแดดกันฝนได้ไม่ต้องไปลงทุนนี่ก็เป็นหมื่นแล้วนะแถบซ้ายก็เก็บเช่นกันนะรอบคันเก็บให้รอบคันเลยยกเว้นหลังคา นะฮะอ่ะสีสันวันนี้ทำออกมาสวยเนียนเลย เคาะไปยังบางใช้ได้นะฮะผิวเดิมๆเขาดี พอทำสีขึ้นมาเลยสวยนะครับกระจกข้างโครเมียมพร้อมไฟเลี้ยวเท่ๆมีร้าวเบาๆขายตามสภาพนะฮะตามอายุโครเมียมสวยเบ้ารองสวยฟิล์มกันศาสตร์พอได้บันดงบันไดสวยล้อหลังซ้ายโอเคสวยเช่นกันนะฮะยางดันลอปแกรนเทคปียี่สิบสาม ดอกสวยเลยนะฮะคุ้มจริงๆใช้กันได้อีกยาวๆแชสซีซุ้มล้อเดิมๆนะไม่มีชนหนักน้ำท่วมอะไรล้อสุดท้ายสวยเช่นกันก็ถือว่าขับเก่งนะฮะสี่ล้อสวยหมดเลยไม่มีเบียดฟุตบาทอะไรทั้งนั้นยางดันลอปปียี่สิบสามนะฮะดอกยังสวยมากดอกยังลึกยังเต็มใช้กันอีกยาวซุ้มล้อเดิมหมดไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมโครงสร้างต่อประตูหลังซ้ายเปิดมาแต้มสีหัวน็อตอยู่ครบขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบอาเสากลางซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบ ซอกประตูด้านในสติกเกอร์เรียบเนียนน็อตเดิมทุกตัวตัวอักษรคมๆน็อตเดิมทุกตัวนะครับ เสาหน้าซ้ายขอบยางดึงออกมาเม็ดอาร์คอยู่ครบนะฮะซอกในเดิมหมดนะฮะแก้มซ้ายเหมือนจะเคยถอดเก็บสีนิดหน่อย นะแต่พวกนี้พวกนี้แห้งอันนี้น่าจะเคยถอดเก็บสีภาษี หมดปลายปีนู่นพฤศจิกาไปตามนี้เลยเหลืออีกนานนะฮะ กระจกเดิมของโรงงานเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสอง ที ดี ซี ไอ นะฮะ ไมล์แท้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โล เกียร์ออโต้ หก สปีด นะฮะ อัตราสิ้นเปลืองเท่าที่นึกออกนึกก่อน สิบสอง สิบสองถึงสิบสาม ประมาณนี้แหละเท่าที่เคยขับไม่เกินนี้นะฮะก็ถือว่าประหยัดตามสไตล์ของเขานะฮะได้เรื่องพละกำลังได้ไม่น้อยนะครับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลเท่านั้นเองอ่าโครงสร้างซอกในฝั่งขวา เดิมหมดนะแห้งสนิท นะฮะน็อตไม่ขยับ น็อตเดิมนะไม่ถอด ตัวเอโลโก้ฟอร์ดคมๆน็อตไม่ขยับ เบ้าโช้ครุ่นนี้อาจจะดูยากนะฮะดูซับในเอาแล้วกันว่าแห้งเหมือนกันนะซุ้มล้อแห้งเดิมแชสซีแห้งนะรูกลมคมกริบคานตัวอักษรคมๆอุ้ยแต้มสีหัวน็อตเดิมจากโรงงานยังอยู่ดีคานมีพลาสติกบังดูสติกเกอร์เอา ว่าสติกเกอร์ยังอยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเกาคานซ้ายเดิมเช่นกันนะผิวแห้งรูกลมคมกริบอักษรคมคมโคมไฟฟอร์ดแต้มสีหัวน็อตเดิมนะฮะแบตเตอรี่ถ้าเกินหกเดือนเปลี่ยนลูกใหม่ถ้าไม่เกินหกเดือนก็ไปตามนี้ฝั่งซ้ายแก้มมีถอดเก็บสีนะฮะแต่ว่าแก้มเดิมนะโลโก้ฟอร์ดยังอยู่ มีถอดเก็บสีนะครับแต่ซับในเดิมพวกนี้เดิมแห้งไม่ได้ยุ่งอะไรมีเบรก เอ บี เอส นะครับซอกในน็อตเดิมนะฮะ ฝาโปร่งมีถอดเก็บสีก็ตามอายุไม่แปลกด้านใต้แห้ง ไม่ได้ยุ่งอะไรด้านใต้นี่เดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะอ่าเม็ดอาร์คสวยงามโลโก้ฟอร์ดยังอยู่ครบนะฮะสติกเกอร์นี่ครบทุกแผ่นเลยนะฮะฝากระโปรงก็มีถอดเก็บสีก็ตามอายุนะฮะก็ถือว่ายังเดิมใช้ได้สวยงามตามอายุอ่ะฟังเสียงเครื่องกันไป อ่าสิบสองปีแล้วนะแต่ก็ถือว่ายังแน่นใช้ได้นะฮะแน่นๆไมล์แท้แสนหนึ่งหมื่นโลเท่านั้นเองเดี๋ยวไปดูด้านในกันที่เห็นนี่คือผมหุ้มใหม่เลยนะครับเพราะมันหลายปีแล้วไม่ต้องไปซักเสียเวลานะจับหุ้มใหม่เลย เป็นหนังเทียม นะฮะผสมด้ายสีเทานะฮะหนังสีดำด้ายสีเทาก็ตามสไตล์รถรุ่นนี้อยู่แล้วเบาะปรับด้วยมือนะ อ่าไม่ใช่ไฟฟ้านะฮะแผงประตูก็ แผงประตูไม่ได้ยุ่งแผงประตูนี่ของเดิมโรงงานหมดทุกจุด นะฮะพลาสตงพลาสติกหนังหนึ่งอะไรนี่คือของอ๋อมีนิดนึงก็คือแผง แผงอันนี้เปลี่ยนจากผ้าเป็นหนังให้นะครับที่เหลือของเดิมหมดฟิล์มเจ้าของเดิมให้มานะฮะเป็นลามิน่าพอได้นะฮะไม่ถึงกับแบบสวยอะไรมากมายแต่ก็พอได้อ่าด้านหลังฟิล์มลามิน่าพอได้นะฮะแผงประตูโอเค ใช้ได้ของเดิมโรงงานเบาะหุ้มให้ใหม่ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเป็นหนังเทียมทำออกมาก็โอเคสวยใช้ได้นะฮะรุ่นนี้รู้สึกยกได้นะฮะด้านล่างรู้สึกเก็บของได้ อ่าด้านล่างจะมีช่องไว้เก็บของเล็กๆน้อยๆนะฮะใต้เบาะอ่าโอเคตรงพนักพิงก็ จะเป็นที่เก็บแม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบนะครับเดี๋ยวลองนั่งกันไปตอนนี้ถอยเบาะคนขับสุดเลยนะฮะมาดูว่านั่งสบายไหมไม่มีมือจับช่วยขึ้นลงนะฮะต้องปีนนิดหน่อยนะครับปีนเล็กน้อย อ่าแต่ก็ไม่ยากจนเกินไปเอ้ยเหลือนะนี่ถอยสุดแล้วนะเข่าไม่ติดเออก็ถือว่ากว้างนะครับใช้ได้เลย องศาการเอนก็โอเคใช้ได้ตามมาตรฐานกระบะสี่ประตูก็ถือว่านั่งสบายกว่าแคปนะฮะ แต่อาจจะไม่ได้นั่งสบายเท่า เอส ยู วี เพราะว่ามันก็เอนได้แค่นี้แหละประมาณอารมณ์เหมือนรถเก๋งทั่วไปเนาะก็ถือว่านั่งได้นะครับ สายท่องเที่ยวไว้เที่ยวได้นะครับตัวเบาะนี่สภาพโอเคใหม่แน่นอนเพราะเราหุ้มให้ทั้งคันเลยแผงประตูโอเคยังใช้ได้มือจงมือจับมีรอยบ้างก็ตามอายุนะฮะไม่แปลกอันนี้ขายตามสภาพฟิล์มพอไปได้นะครับด้านหน้าสุดท้ายฟิล์มลามิน่าโอเคพอได้แผงประตูก็ตามอายุนะฮะแต่ก็ของเดิมโรงงานทั้งหมดตัวเบาะใหม่อยู่แล้วล่ะจับหุ้มให้ใหม่ทั้งคันเลยนะครับ อ่าลองขับกันกุญแจรุ่นนี้จะเป็นแบบเสียบซึ่งในปี สองพันสิบสาม ก็ต้องบอกว่าถึงจะเป็น Wildtrak ก็กุญแจเสียบเหมือนกันยังไม่มี push start ให้นะครับ น่าจะมีมือจับช่วยซะหน่อยไม่มีเลยปีนนะฮะรุ่นนี้ <laughs> เจนแรกต้องปีนเอากุญแจเป็นแบบเสียบนะฮะ นี่คือไมล์แท้แน่นอนนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นโลโอ้โหน้อยจริงๆ หารออกมาตกปีละ เก้าพัน เท่านั้นเองน้อยมาก นะอ่ะเปิดแอร์กันก่อนเป็นแอร์ manual ปรับได้สี่ระดับไม่มีแอร์ออโต้นะอ่ะเปิดมาแล้วเย็นใช้ได้โอเคปรับอุณหภูมิก็ manual สามทิศทางเนาะโอเคก็ใช้ได้แอร์เย็นอันนี้คืออะไรอ๋อฮีตเตอร์อันนี้เขาต่อสายฮีตเตอร์สำหรับไล่ฝ้า ไล่ฝ้าของ Carryboy ข้างหลังนะฮะ เออถ้าเอาออกก็คือมันก็ไม่ได้ใช้อะไรนะฮะเผื่อมีฝ้าขึ้นหลังคา Carryboy อันนี้เขาติดเพิ่มมา คอนโซลยังสวยมากเป็นพลาสติกสีเทาเข้มสวยเลย เนียนกริบ มาพร้อมถุงลมนิรภัยสองใบนะครับ อ่าและหน้าจอวิทยุมาแบบคลาสสิกเลย นะแบบ original เดิมโรงงานจะหน้าตาแบบนี้เล่น ซี ดี ได้ โอ้ยังมีบลูทูธด้วยนะฮะ มี เอ ยู เอ็กซ์ มีบลูทูธให้ก็โอเคนะ แน่ ต่อโทรศัพท์ได้นะฮะ อ่าใช้ได้โอเคมีบลูทูธบลูทูธแต่ที่ผมอาจจะดูแล้วขัดใจนิดนึงคือไอ้ central lock ทำไมมันมาไว้ตรงนี้เราก็ไม่รู้นะฮะ แต่นี่จะไว้ใกล้ๆประตูก็ตลกดีเครื่องเสียงดูหน่อยสิ ยังใช้ได้ไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บ เอฟ เอ็ม
ช่วยดึงเธอลงมาที
อ่าโอเคยังใช้ได้นะฮะโอเคไปตามนี้เลย power outlet ด้านล่างให้มาซ้ายขวาเลย สองฝั่งนะฮะนี่แล้วก็ตรงกลางที่วางของกระจุกกระจิกทั่วไปรุ่นนี้เป็นเกียร์ออโต้หก speed นะฮะหุ้ยหัวเกียร์สวยมากเลยนะฮะหายากนะปกติอายุรถประมาณนี้นี่ภายในนี่ต้องมีริ้วมีรอยมากกว่านี้นะแต่คันนี้ถือว่ารอยน้อยนะครับมี manual mode เพิ่มลดเกียร์ได้นะครับเบรกมือก็ทั่วไปตามสไตล์กระบะนะฮะ ตรงกลางเป็นที่วางแก้วน้ำสวยๆนะ ที่เท้าแขนเป็นพลาสติกสีเทาแข็งๆเลื่อนไม่ได้นะด้านใน สองชั้นเก๊ะโล่งนะฮะด้านในไม่มีรูอะไรพวงมาลัยมาแบบโล่งเลย ไม่มีปุ่มอะไรทั้งนั้นนะฮะมีเฉพาะถุงลม โลโก้ยังสวยนะครับเนื้อพวงมาลัยนี่ก็ของเดิมนะฮะเป็นหนัง เอออันนี้ของเดิมหมดนะฮะ อีกรุ่นหนึ่งที่เอ่ออีกอย่างหนึ่งที่อาจจะแบบเสียดายคือรู้สึกปรับได้แค่สองทิศทางนะ Ford Ranger จำได้ถึงจะเป็นเอเวอเรสต์นี่ก็ได้แค่ขึ้นกับลงนะ เดินหน้าถอยหลังไม่ได้นะ อ่าโอเคกระจกไฟฟ้าสี่บานออโต้คนขับบานหนึ่งนะ ไอ้ที่ไม่ชอบคือ central lock เนี่ยไปอยู่รวมกับวิทยุอันนี้ขัดใจผมมากแต่พอ minor change แล้วเขาแก้แล้วนะฮะแต่ gen แรกนี่เรายังต้องแบบงงๆหน่อยใครไม่คุ้นหาปุ่มล็อกไม่เจออ่ะกระจกข้าง ปรับไฟฟ้านะ แล้วก็ได้พับไฟฟ้าด้วยนะครับกระจกหลังตัดแสงสะท้อนด้วยก้านโยก อันนี้คืออะไรเจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาให้แล้วเหรอ อ๋อเอาใช่ไหมวะไม่ใช่กล้องหลัง เขาแถมกล้องหลังมาให้แล้วไหนลองดิ ใช้ได้เปล่าอ๋อยังได้อยู่นะครับมีกล้องหลังฝังให้ในตัวขอบพระคุณมากนะครับ เดี๋ยวเราก็ติดแค่กล้องหน้าจบเลยด้านบนนะฮะมีไฟส่องสว่างมาให้คู่หนึ่งนะแล้วก็ช่องเก็บแว่นมีให้นะฮะตรงกลางก็มีอีกดวงหนึ่ง ที่บังแดดก็เก่าตามอายุนะฮะอันนี้ฟอกให้แล้วมันไม่ออกมันก็ ทำยังไงได้สิบสองปีประมาณนี้แหละ นะขวาเรียบ ซ้ายมีกระจกให้นะอุ้ยอ้าว <laughs> อันนี้ขออนุญาตขายตามสภาพนะฮะหักทุกคัน นะเวลาโดนความร้อนหลายๆปีนะแต่ผมว่าไม่จำเป็นต้องใช้ปิดไปแล้วกันนะครับอันนี้ขายตามสภาพนะท่านผู้ชมเพดานเป็นสักหลาดสีเทานะฮะก็มีขุยๆบ้างตามอายุสิบสองปีแต่ว่าโดยรวมก็ถือว่า ดูดีกว่าคันอื่นเยอะนะฮะสภาพยังโอเคมากๆเลย เก๊ะซ้าย นะเปิดมาแล้วก็ยังมีแฟ้มนะฮะแต่เหมือนจะมีแต่แฟ้มคู่มือนี่น่าจะไม่อยู่เหลือแต่สมุดเข้าศูนย์ให้ สมุดใช้งานไม่อยู่แล้วนะ อันนี้ก็ขายตามสภาพเหมือนกันนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้ใช้ไม่ยากหรอก นะอ้าวรถบ้านสองมือนะออกรถครั้งแรกปี สองพันสิบสาม เดือนสิบเอ็ด นะก็เท่ากับยังไม่สิบสองปีซะทีเดียวสิบเอ็ดปีครึ่ง เกือบเกือบสิบสองปีนะฮะอ่ารุ่น เอช อาร์ ก็คือ Hi-Rider นะฮะ สองจุดสอง สี่คูณสอง ก็คือขับสองล้อ XLT เอ ที ก็คือออโต้เครื่องยนต์ พี สี่ เอ ที หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหก ตัวถัง เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ แล้วก็ลงท้าย ดับเบิลยู สองสองหกสามศูนย์สอง นะฮะก็มีประวัติให้ดูเล็กน้อย หลังๆก็คงจะเข้าคอมก็เลยไม่ได้ลงอะไรรถปี สองพันสิบสาม นะฮะจริงๆต้องบอกว่าตอนแรกไม่รู้สึกป้ายระยองหรือไงเนี่ยตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นกรุงเทพให้ท่านแล้วนะฮะจดทะเบียนพฤศจิกายนปี สองพันสิบสาม เช่นกันสีเทาเดิมโรงงานเลขตัวถัง เอ็ม เอ็น บี แอล เอ็ม เอฟ ลงท้ายด้วย ดับเบิลยู สองสองหกสามศูนย์สอง เครื่องยนต์ พี สี่ เอ ที หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดเจ็ดหก ดีเซล สี่สูบ สองจุดสอง ลิตร หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า ลองขับกันเลยวิ่งไปทางนู้นก่อนแล้วกันนะฮะเป็นดีเซล สองจุดสอง หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะ แต่ สองจุดสอง ของ Ford ต้องบอกว่าแรงจริงนะฮะเห็นเครื่องแค่ สองจุดสอง นี่แรงไม่แพ้พวก สองจุดสี่ สองจุดห้า ของค่ายอื่นพุ่งเลย พุ่งใช้ได้นะฮะ โอเคเบรกก็ยังโอเคนะ ช่วงล่างก็ยังแน่นใช้ได้นะฮะเจ้าของเดิมติดกล้องหลังมาเพิ่มมาให้เราแล้วก็ไปตามนี้เลยนะฮะ พวงมาลัยก็ไม่หนัก ตามสไตล์ Ford พวงมาลัยเขาขับง่ายนะฮะ ขับง่ายนะครับถือว่าพวงมาลัยค่อนข้างเบากว่าค่ายอื่นนะค่ายอื่นถ้าเป็นสายปิกอัพจะหนืดๆกว่านี้หน่วงๆกว่านี้ นะฮะ อ่าวงเลี้ยวกันหน่อยสิ ดูหน่อยวงเลี้ยวใช้ได้ไหม นะฮะ กับรถนี่ต้องโยกหรือเปล่ามาไปแล้ว ป๊าบเหมือนจะบานหน่อย บานกว่ารถเก๋งบานกว่า เอส ยู วี วงเลี้ยวไม่ได้ถึงกับแคบมากนะฮะตามสไตล์ตามไซส์อืมอาจจะต้องโยกนะท่านผู้ชม ดูแล้วเหมือนจะบานๆถ้าไม่โยกนี่กันชนน่าจะเอ่อ เอ็ม จี คันนี้น่าจะไม่เหลือผ่านไหมวะ เออผ่านเอออ่าโอเคพอได้แบบเสียวๆนะครับอ่ายังโอเคตีโค้งทีเดียวได้ไม่ต้องโยกนะฮะอ่าให้ดูอีกรอบหนึ่งนะว่าพ้นไหมเสานี้พ้นไหมน่าจะพ้น โอเค วงเลี้ยวไม่ถึงกับแคบแต่ก็ไม่ได้บานอะไรมากมายอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานกระบะปิกอัพทั่วไปนะฮะ โอเคอ่ะเน้นวิ่งทางไกลเน้นงานบรรทุกแล้วกันนะครับเรื่องความคล่องตัวก็ตามไซส์เขานะวันนี้ใครงบน้อยนะฮะแต่อยากสอยกระบะสี่ประตูออโต้นะฮะ เล่นได้เลยนะวันนี้บอกเลยงบใครงบแบบไม่ถึง สามแสน ต้องจัดแล้วนะฮะอ่ะเดี๋ยวไปดูราคากันไป Ford Ranger นะฮะปี สองพันสิบสาม ก็จริงนะโอ้โหแต่ไมล์นี่เหลือเชื่อจริงๆนะฮะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลอันนี้คือไมล์แท้นะฮะสิบสอง ปีไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลตีตกปีหนึ่งเฉลี่ยออกมายังไม่ถึงหมื่นโลถือว่าใช้น้อยมากนะครับถ้าเทียบกับอายุรถบอกเลยวันนี้ใครงบน้อยก็สอยกระบะสี่ประตูได้ง่ายๆนะฮะปกติ walk in หน้าร้านนะฮะเราตั้งขาย สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทซึ่งก็ถือว่าถูกมากแล้วนะฮะแต่พิเศษยิ่งกว่าเดิมสำหรับคนดูคลิปนี้เลยซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทโอ้โหบ้าไปแล้วยังจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถศูนย์บาทได้ด้วยนะฮะแต่คันนี้ต้องบอกว่าอายุรถเกินสิบปีเรียบร้อยแล้วนะฮะสิบสองปีแล้วนะเพราะฉะนั้น warranty เต็มระบบไม่มีให้นะฮะสิบเก้า ศรีปกรณ์เรารับประกันให้เองสามส่วนเรารับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง อี ซี ยู ให้นานสูงสุดหกเดือนหรือ สองหมื่น กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อ่าแต่ว่าเรื่องเข้าเปลี่ยนถ่ายของเหลวที่ Ford ทำให้เหมือนเดิมนะฮะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรี แบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรี เติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรี แล้วก็แถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full เอช ดี ให้ฟรี ทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบ เช่นเคยอ่ะใครงบน้อยอยากสอยรถ สี่ ประตูออโต้สภาพดีแบบนี้ไมล์น้อยแบบนี้ อย่าช้านะ add ไลน์เลยด้านล่าง ไอ ดี Line แอท หนึ่งเก้า เอส พี ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ สิบเก้า ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ลงที่สถานีวุฒากาศประตู สอง แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี สิบเก้า ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อราคาสูง มีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน หนึ่ง นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด สิบเก้า ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า หนึ่งหมื่น คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม